จ้าเอ๋คุณแม่
จ้าหวัดดีจ้าพี่หมูหัน
คุณแม่ครับเป็นอะไรวันนี้พ่อหันฝนฟ้าอากาศมามาลือทูเท่า
ฝนฟ้าอากาศมาลืดทืดเท่า ดีใจหลายอุตส่าห์เคียงสูบน้ำมาตั้งรอไว้ว่ามึงอ้ายมาเฮาแม่เจ้าไหน เกียร์เขาซุมือ แม่ผมยาวมาเฮาแม่หมามูนี่
โมเมนต์คุณแมวสมอนเวลาไลฟ์สดก็เอาตัวหนึ่งไปเฮ็ดกินแล้วก็มันกินหูดออกหูดออก มันก็ได้เฮามันถือกินอยู่ในนี่เตี๋ย
หมาหน่อยหลายค่ะพี่น้องขาเลี้ยงไว้ พ่อได้เฮา
ครับ
อันนี้กับแม่บอกแม่อสมอนแหละค่ะนางไฟละดานี่
อันนี้บอกครับไฟระดา
จ้าลูกตัวที่หกในท้อง
ตัวนี้คือแม่บอกเลย
แม่บอกงัวเข่างัวหลัก
คืออ่าอยู่นี่แมวสมอบ่ขายจากตัว
จ้า
เพราะว่าเป็นแม่บอกที่ให้ลูกดี
แม่บอกที่คัดไว้เฮียนน้อยเว้ยมาแม่
ไอ้นั่นเหียนหน่อยป่ะครับ
เฮียนน้อยค่ะลูกอีนาเฮียนออกแล้ว
ครับ เฮ้ยในวันนี้มันคือที่ผมมาหาเมียเทียที่เนี่ย
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาไปท่าอีนาเฮียนก็ได้จ้าผ้าเบิงพี่น้องงัวเลี้ยงอันนี้ก็ล่อคอดพฤษภา
เป็นอย่างเขาคืออันคัดตรงสีไว้ครับ
ตัวจังสี่ขึ้นหนึ่งมันเป็นแม่คอกแม่รักสองมันเป็นงัวน้ำนมดีครับไอ้หมูหัน
อ๋อ
มันอยู่น้ำแม่สมอนี่ลูกตัวที่หกเลยจ้ะ
ครับเขาก็ได้เพราะว่าไงมันมันขำมันคุ้น
นี่แหละที่ให้กินซีเคฟอร์มิกที่ไอ้มาถ่ายคลิปช่วงเฮ็ดคอกใหม่ๆนั่น
ครับ
แล้วมันขึ้นแต่ว่าถามว่าชัดเจนบ่บ่ชัดปานใดแต่ว่าเมือกออก
ครับ
ปกติอีนี่ขันบ่เอาลูกออกนมมันสิบ่เป็นสัตว์แต่แต่แม่สมอเลี้ยงมาลูกหาตัวนี่
ครับ ครับ
บัดที่รอบนี่ให้กินแล้วลูกยังกินนมอยู่มันขึ้นเลยมาเศร้าเบิ่งร่างไข่ ร่างไข่สวยผสมเที่ยเดียวติดเลยไอ้นี่
สุดยอดครับแมวสมอครับ
จ้านี่แปดเดือนแล้วจ้านี่
นี่พี่น้องครับอันนี้คือใส่จริงบอกต่อ
เออ จ้า
ต่อไปแมวสมอก็สิขายพี่ได้อยากได้ก็ติดต่อแมวสมอก็ได้นะครับ
จ้า ติดต่อได้มาสมองก็ได้ผู้ใดได้ซีเคฟอร์ดมิก
ครับ ขอแค่ซื้อที่เบอร์โทรศัพท์แมวสมอ
จ้า
พ่อได้คากินจักหน่อยเนาะ
จ้า
<laughs> ไป
พุ่น
ให้เบิ้งที่นี่
อีนายยากยากพุ่น
เอาจังสี่ก็เก็บไว้มาได้บ่
อันนี้ของอีแม่ว่าหันมันถึกถือช่วงถือถือวันสองหมื่นกว่านี่ได้งวดทองเห็นบ่
โอ้สองหมื่นกว่านี่ของอีแม่
แม่เลยซื้อไว้จากของแม่
โอ้แสดงของแม่อยู่นี่นะ
จ้ะแม่แม่แม่นั่นกะ ทองแยกเพศวิโก้สองล้านก็เลยอยากเห็นผลงานจากก็เลยเก็บ
โอ
ทองแยก้เพศเขาหาเดือนแล้วจ้านั่นหัวสาวทองแรก
ครับ ครับ อันนี้เขาเขาเอาฮินดูบาซินมาพาบามันเนาะ
แมนจ้ะมันงามตัวพี่หมูหันจ้ะ
มันจะได้เรื่องโครงสร้างเนาะ แล้วก็เติมเนื้อเข้าไป
จ้ะ อันนี้ก็ให้กินซีเคฟอร์มิกแล้วเด้นี่ จังน้อยก็เป็นสัตว์กับลูกหัวตะได้เดือนเดียว
ครับหันหามันว่าขึ้นนั่นสิบ่ถือคนได้ติแมวสมอ
ขึ้นแน่นอนนั่งเฮียนในลูกปีละโต
แม่นปะครับ ให้
รอบนี้สิใส่แยกเพศ
สิเซ่ตัวใดครับตัวที่นี่
คิดว่าสิใส่ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ด
จ้ะ
อันแสดงว่าเขาชอบค่ายของโชคธนบินฟ้าหมดเลย
โชคเนรมิตพ่อตู่เป็นพ่อฮักจ้าพ่อตู่พี่เขียวเนี่ยเป็นพ่อฮัก
โอ้ ครับ
อันน้องดุยก็ว่าเจ้เสื้องัวผมมาจากตัวในเปียงอีหนาเหียนว่าสั่น
ครับ
ย่ำนั่นพ่อได้ออกไปโซ่น้องงานประกวดแล้วว่าเออเอาใหญ่สิเสื้อออกฟอร์ดลาลารอบนี้แล้ววางสิล่ะ
ครับ สุดยอดนะครับ
จ้ะใส่ออกฟอร์ดล่องเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจังไดรอบนี้เคฟสามหนึ่งก็งามคักอยู่ใส่ได้อยู่จากผลงานนั่งเหียนก็ได้
ครับแสดงว่าเดี๋ยวเขามาเห็นรีวิวตอนว่าหลังจากกินซีเคผมไปแล้วจักมือมาได้เซิงนะครับแต่ว่าในบ้องได้เซิงแน่นอนเนาะครับ
จ้ะ จ้ะ อันนี้ก็หัวตาได้สามสิบกว่ามือค่ะที่คลอดลูกเพิ่งเพิ่งบ่ทันได้เดือนกว่าพี่อันพี่หมูหัน
ปกติหกสิบมือพอดีเนาะในการเซิง
หกสิบจ้ะหัวกับร่างไข่ทำงานสมบูรณ์แต่ว่าแม่สมอกับพยายามบ่ให้มันจอย เพราะว่ามันกินเลี้ยงลูกลูกมันกินนม
ครับ
แม่สมอก็อัดทั้งหัวอาหารทั้งข้าวโพดเลยจ้ะนี่ ให้กินหลายกว่าหมูจ้ะนังเหียนนี่
อืม หักกมูให้กินอะไรกมูเนาะ
หักกว่าหมู
เอาที่นี่นะครับแมวสมมติครับเดี๋ยวอ่อนมือนี้เขาอ่อนมาให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย
จ้ะ
ไอ้คนที่กำลังก้าวสู่วงการงัวควายเห็นราคานี่บางคนเทออก
อืม
ในสถานการณ์นี้มันเป็นต้องต้องต้องซื้อไว้เนาะเป็นปะ
สถานการณ์แบบนี้คือต้องอดทนเอาสักก่อนพี่น้องมันถือถือกระยาเฝ้าขายคือยังท้องละไอ้
ครับ
ย่ามมันถือคน มิตรขาย
ครับ
ย่ามมันแพงคนแบบไปซื้อหมูคือกัน
ครับ
แล้วนี่ลูกหมูหนาคอกเห็นบ่ตัวละสองพัน
ครับ
เออตะกี้ตัวละแปดร้อยก็ไม่ผู้ซื้อ
อืม
บัดที่นี่ลูกหมูน้อยแพงวันนี้หมูเขาเอาหมูสามสายหมูอย่างมาเฮ็ดพากันเห็นบ่เฮ็ดเป็นหมูปลาหมูหันนั่น
ครับ
ตัวละสองพันสามพันเห็นบ่
ครับ
ขันบ่มีผู้เฮ็ดขันของมันหน่อยมันก็แพงเป็นธรรมดาพี่น้อง แต่ว่างัวนี่จะไปซีเรียสกับมันมันขึ้นมันลงทุกปีอยู่แล้วปีมันขึ้นมันก็ขึ้นคักปีมันลงมันก็ลงคักแต่มันก็มีโอกาสขึ้นอีกบ่ว่าลงหรือบ่ขึ้นเลยแม่สมมติอยากให้มันถือคักๆอยากซื้อไว้มันจนมันล้นคอกพุ่นไอ้หมูหัน
อืม ครับ
เออ เงินแสนหนึ่งให้มันได้หลายๆโลด
ซื้อ ครับ แสดงว่ามันสิถือสิแพงเขาก็ต้องเลี้ยงไว้ก่อนเนาะ
เลี้ยงไว้ก่อนพี่น้องอย่าไปใจออกเพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวเนี่ยบ่มีขาดทุนหรอกค่ะ
คือยังงันพอเสียงงันหัวรอไอ้ไอ้มีควายสิบสองตัวเขาจะมาให้ตัวละสี่หาหกแสนไอ้พอขายบันนี้มันราคาลงมันไม่ได้ขายเพิ่นก็
อืม ควายลงจากควายอวยลงแล้ว
ครับแล้วก็หัวรอว่าสมน้ำหน้าว่าตอนพอเสียงงันตัวให้ตัวละสี่หาแสนว่าขาย
อืม
บันนี้สามสี่หมื่นคนก็บ่ซื้อตี
อืม เป็นจังสั้นพี่น้องย่ามเขาอยากได้ก็ย่ามเขาอยากขายมันบ่ท่วมกัน นี่แหละเขาจะเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก
ครับ
พี่น้องเอาเงินให้มันทัน
ครับไอเอาท่านได้เถื่อไอเลี้ยงไว้
<laughs> จ้า
แต่ว่าก็เลี้ยงไว้เพราะได้เบิ่งอยู่แล้วเนาะครอบสุขของเขา
ใจรักเขาเลี้ยงด้วยใจ
ครับ
จ้า
บัดนี้คุณแม่สมมติครับถ้าผู้ใดซื้องัวคอกแม่สมมตินี่มีหยังสั่งหลักประกันให้พี่น้องในความเชื่อมั่นในการเลี้ยงซื้ออยู่คอกนี่
ก็ให้สบายใจได้ค่ะเป็นอีหยังแม่สมมติรับประกันให้เดือนหนึ่งค่ะ หมองอื่นจักมือแม่อสมก็บ่ฮู้แหละแต่เขาแม่อสมเดือนหนึ่ง
ครับ
ขาทก เออดูคางสุดดูคางจม
ครับ
เออมดลูกออกมีห้อยเงียบหางดอกหางย้อม
ครับ ครับ
จังเสียเออประกันท้องเสียบ่ท้องเสีย
ครับ
ขันมีหยังล่ะฟ้าวโทรมาพี่น้องแม่อสมคุยได้เป็นคนง่ายๆเข้มให้ได้คือเก่า
ปรึกษาได้เนาะ
ปรึกษาได้ค่ะบ่ซื้อน้ำกับบ่เป็นหยังโทรมาถามโลด
เคยถือลูกค้างี่เง่าบ่
เคยจ้ะ
เฮามีวิธีการจัดการยังไง
กะเฮาก็อธิบายไปทุกอย่าง
ครับ
เออบัดสุดท้ายเพิ่นก็เข้าใจเฮาเองเฮาก็อธิบายไปก็เฮาใส่ด้วยเหตุผลพี่น้องคันสิไปใส่อารมณ์ต่อกันมาคันมันฮ้อนกับฮ้อนใส่กัน มันก็คุยกันบ่รู้เรื่องมันก็บ่จบมันก็สิเป็นการโพสต์ด่ากันกลับไปกลับมา
ครับ
เฮาก็ต้องเว้ากับเพิ่นดีๆเออคันเว้ากับเพิ่นดีๆบ่ได้เฮาก็จังปล่อย <laughs>
ก็เห็นปล่อยอยู่หั่นดอกเว้าเล่นเว้าเล่น
ปล่อย ปล่อยคือเก่ากับผู้บ่รู้เรื่องนั่น
อืม
หาลางคนนี่เป็นเรื่องมากงัวบ่เป็นหยังก็ว่างัวเป็น
ครับ
ประมาณว่ามันมีได้พี่น้องอันนี้บ่ได้เว้าเด้อถือผู้ใดก็ นี่เด้อ เอางัวไปแล้วไปเลี้ยงแล้วอันนี้ไปพ้อตัวใหม่ที่งามกว่า
ครับ
หาแนวให้งัวเฮาเป็น
ครับ
เออ บ่ว่าสิซื้อนำแม่อสมหรือว่าซื้อนำฟาร์มอื่นเด้อพี่น้องเด้อ งัวป่วยนี่ถามว่าป่วยนี่ป่วยเรื้อรังป่วยไปจากคอกเขาหรือว่าไปป่วยกับตัวเองเขาต้องแยกให้ออก
ครับ
ห้างเทียมันไปไข่ไข่นี่มันสิยารักษากระหาย
ครับ
อาจสิเดินทางไกลอากาศเปลี่ยนจังซี่พี่น้อง
ครับ
มันก็อาจสิไข่ผู้ละคนงัวไข่ก็สิคืนกันมันก็บ่แม่นพี่น้องหาลางเทียก็เจ้าของก็ต้องเบิ่งว่ามันเป็นจังได
ครับ
<laughs> ให้เบิ่งเอานำ
ครับ
จ้า
เอาถ้าผู้ใดสนใจอยากมาได้มาเยี่ยมชมฟาร์มเฮานี่ติดต่อทางทางใดนะครับ
อ่าศูนย์แปดสามจ้า
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ด
ครับ
ห้าเก้าสามเก้าจ้าธนเดชฟาร์มตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ สำ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ